จ่าชี้เป้าขยดสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ ห้า คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะน้อยนะครับในช่วงของปิดซีซั่นของฟุตบอลลีกกระแสหลักนะครับแต่ทางเราก็ยังคัดสรรมาให้เลือกรับชมรับเชียร์เช่นเคยครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดคู่อื่นนอกจากหน้าช่องของเราแล้วก็สามารถที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามบอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับมาเริ่มต้นกันที่ศึกกันโชซีรีส์ซีนะครับเดินทางมาถึงเกมเพลย์ออฟแล้วนะครับเพื่อที่จะหาตั๋วขึ้นไปยังศึกกันโชซีเรียเบในฤดูกาลหน้าครับไปกันที่คู่ของแตนาน่านะครับพบกับเปสคาร่าคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตีสองสิบห้านาทีครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับแตนาน่านะครับในช่วง ห้า เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาลงสนามในศึกเพลย์ออฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวแม้ว่าจะไม่ค่อยมีอ่าเขาเรียกว่าความคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับโดยที่ทางฝั่งของ แตนาน่านะครับพวกเขาก็จบด้วยการเป็นรองจากรองจ่าฝูงนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆที่ไม่สามารถคว้าตั๋วขึ้นชั้นอัตโนมัติไปได้นั่นเองนะครับโดยที่เกมรอบก่อนนะครับพวกเขาก็ผ่านด่านทางด้านของวินเซนซ่าอาวินเซนซ่ามานะครับโดยที่รวมผลสองนัดชนะไปสามประตูต่อหนึ่งเกมแรกเนี่ยที่บ้านของวินเซนซ่าพวกเขาก็บุกไปเสมอนะครับแต่ทว่าเกมนัดล่าสุดเกมนัดละอาก่อนนะครับในบ้านเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่พวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นแต่นาน่าสามารถจัดอาจจะทับลงสนามได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควรเลยนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางฝั่งของเปสคาร่านะครับห้าเกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับสะกดคำว่าแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมานะครับสี่เกมติดต่อกันแบ่งเป็นชนะถึงสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมนะครับโดยที่ทางฝั่งของเปสคาร่าจบด้วยการเป็นอันดับที่สี่ของตารางคะแนนนะครับโดยที่พวกเขาทำคะแนนทิ้งห่างนะครับตามหลังนะครับทางฝั่งของแตนาน่าที่เป็นอันดับที่สองเนี่ยถึงสิบเอ็ดคะแนนด้วยกันนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงของ regular season ผลงานนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับของเปสคาร่าแต่ก็ยังมีดีพอนะครับที่อยู่ในกลุ่มเพย์ออฟแล้วก็มาแข่งกันในช่วงของศึกเพย์ออฟนั่นเองนะครับโดยที่เปสคาร่ารอบก่อนนะครับพวกเขาก็ผ่านด่านทางด้านของเซลิกโนล่ามาได้นะครับโดยที่เกมแรกนั้นบุกไปชนะสี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับทำให้เกมในที่สองนั้นค่อนข้างจะง่ายเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ก็ยังเข้ารอบมาได้สำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของเปสคาร่าสภาพความพร้อมค่อนข้างสมบูรณ์เหมือนกันนะครับสำหรับทางฝั่งของเปสคาร่าก็ไม่ค่อยมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเท่าไหร่สามารถจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยก็ว่าได้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับเป็นเปสคาร่าที่เหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะสองจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของแต่นาน่านั้นชนะได้เพียงแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นครับเกมฤดูกาลนี้เจอกันในสองเกมเนี่ยเป็นเปสคาร่าที่บุกมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนเกม ล่าสุดนะครับที่บ้านของเปสคาร่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโจทย์คู่นี้คือแตนาน่าเสมอเสียหายนะครับซึ่งต้องบอกว่าต่างต่างฝ่ายต่างเน้นอย่างแน่นอนครับทางฝั่งของแตนาน่าพวกเขาถือว่าเกมอ่าเกมในบ้านสามเกมหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับส่วนเปสคาร่าพวกเขาข้อแข็งแกร่งนอกบ้านเช่นเดียวกันสี่เกมหลังชนะมาสี่เกมรวดเลยครับคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่ทางฝั่งของเปสคาร่าคิดว่าบุกไปไม่แพ้ครับมาต่อกันที่ศึกโรมาเนียลีกนะครับเป็นเกมเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นตกชั้นนะครับของทีมท้ายตารางจากลีกสูงสุดนะครับกับทีมที่ได้โควต้านะครับจากลีกล่างนั่นเองนะครับเป็นคู่ของสโลโบเซียนะครับพบกับทางด้านของวอลุนตาลีนะครับคิกออฟกันในเวลาเที่ยงคืนครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับสโลโบเซียห้าเกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นค่อนข้างยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับชนะถึงสามอ่าสองเกมด้วยกันเสมอสองและแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่ทางฝั่งของสโลโบเซียนั้นพวกเขาก็จบด้วยการเป็นอันดับที่แปดของลีกนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในพื้นที่ของโซนตกชั้นนั่นเองนะครับแต่ก็ช่างโชคดีที่พวกเขาได้เพลย์ออฟนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าหล่นไปอยู่อันดับที่เก้าเนี่ยก็ต้องก็ไม่ต้องเพลย์ออฟเลยครับก็คือล่วงตกชั้นอัตโนมัติทันทีนั่นเองนะครับก็เลยทำให้พวกเขามีโอกาสต่อนะครับต่อลมหายใจในการเจอกับวอลุนตาลีในเกมนัดนี้นั่นเองนะครับสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าทางฝั่งของโซโลโบเซียถือว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอพอสมควรครับแล้วก็ถือว่ามีปัญหาต่อการจัดทัพอยู่เล็กออยู่เหมือนกันนะครับก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างโซโลโบเซียครับส่วนผู้มาเยือนอย่างวอลุนตาลีนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับชนะถึงสามเกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปถึงสองเกมอ่าไปสองเกมครับเป็นการชนะคู่แข่งมาสองเกมติดต่อกันนะครับโดยที่พวกเขานั้นก็จบด้วยการเป็นอันดับที่สี่ของลีกดิวิชั่นสองนั่นเองนะครับมีสี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขามาได้ตั๋วนะครับในเกมนัดสุดท้ายในช่วงของ Regular Season ก็เลยได้มีโอกาสในการไปเพลย์ออฟนะครับโดยเจอกับทางด้านของโซโลโบเซียนะครับก็ต้องบอกว่าเกมนัดนี้สำคัญมากๆสำหรับทางฝั่งของวอลูตาลีนะครับวอลูตาลีถือว่าไม่ไม่มีปัญหาผู้เล่นเท่าไหร่นะครับก็สามารถจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนั่นเองนะครับสภาพโดยที่ต้องบอกว่าเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับที่บ้านของวอลูตาลีคือเกมที่เป็นเกมนัดที่สองแล้วนะครับเกมนัดแรกที่บ้านของวอลูตาลีนั้นก็เป็นทางฝั่งของวอลูตาลีที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนเกอาส่วนในแง่ของ Head to Head ต้องบอกว่าเป็นวอลูตาลีที่เหนือกว่ามากมายชนะมาห้านัดจากการเจอกันห้านัดหลังสุดนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่ทางฝั่งของโซโลโบเซียเนี่ยสามารถเอาชนะวอลูตาลีได้ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบสอง นู่นเลยนะครับก็สามารถเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์โจทย์คู่นี้คือโซโลโบเซียบังคับอ่าหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่อ่าเป็นเกมที่พวกเขาหลังพิงฝามากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของโซโลโบเซียนะครับถ้าหากว่าจะต่อลมหายใจอยู่ต่อในฤดูกาลหน้าพวกเขาต้องเก็บเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนี้สถานเดียวนะครับเสมอไม่ได้เสมอนั้นก็จะเป็นทางฝั่งของวอเตอรี่ที่ได้โอกาสเข้ารอบไปทันทีนั่นเองนะครับดังนั้นต้องบอกว่าคู่นี้สูสีเอามากๆนะครับเชียร์ไปที่วอลตอรี่ครับคิดว่ามีดีพอที่จะบุกไปไม่แพ้ครับ ไปกันที่ศึกฟินแลนด์ลีกนะครับไปกันที่คู่ของลาติพบกับ เจ เอ พี เอส ครับคิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับทั้งฝั่งของลาติเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะถึงสามเกมด้วยกันเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยเป็นการชนะสลับกับผลการแข่งขันอื่นมาตลอดห้าเกมติดต่อกันนะครับโดยที่พวกเขาไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดต้องบอกว่าเป็นเกมสุดมันมากๆนะครับกับการเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของคาป้ามาห้าประตูต่อสามนะครับชนิดที่ว่าวันโอพวกเขายิงนำไปก่อนหนึ่งสกอร์โดนตามตีเสมอ ยิงนำอีกนะครับแล้วก็โดนยิงสองประตูรวดก่อนที่ในช่วงครึ่งเวลาหลังตั้งแต่นาทีที่หกสิบเจ็ดเป็นต้นมานะครับพวกเขาก็ตายิงไปถึงสามประตูด้วยกันนะครับเริ่มต้นจากจุดโทษของทางด้านของมาทิมเปเรล่านะครับแล้วก็จนสุดท้ายแล้วเกมาได้ประตูที่ห้านะครับเป็นประตูปิดกล่องเนี่ยจากทางด้านของโค้ชโค้ชนิเคนโค้ชนิเคนนะครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหพวกเขานั้นทำผลงานได้ในช่วงระยะหลังๆค่อนข้างจะดีมากๆโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของลาติครับโดยที่ลาติครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนนะครับเริ่มต้นเจ็ดนัดมีถึงสิบสี่คะแนนด้วยกันก็ค่าเฉลี่ยได้หนึ่งอ่าหนึ่งนัดเนี่ยได้สองคะแนนด้วยกันนะครับสำหรับทางฝั่งของลาติสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับสามารถจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่าง เจ เอ พี เอส นะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการในช่วงนี้ผลงานนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับเสมอสามแพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็ลงสนามในเกมฟุตบอลถ้วยนะครับก็พ่ายแพ้ต่อเฮลซิงกิไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนในฟุตบอลลีกนะครับทางในฟุตบอลลีกของ ยอคอสลิก้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นผลงานไม่ดีนะครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับอาคาเดเมียมานะครับสองประตูต่อสองโดยที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับมีเพียงแค่หกคะแนนเท่านั้นเองจากการลงสนามเจ็ดนัดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มต้นซีซั่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสที่จะล่วงหล่นไปอยู่โซนล่างของตารางก็เป็นได้นะครับสำหรับทางฝั่งของ เจ เอ พี เอส ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับถ้าหากว่าเอาเกมอย่างเป็นทางการจริงๆคู่นี้เจอกันมาเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ส่วนมากจะเป็นการเกมอุ่นเครื่องทั้งนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมทุกเกมที่เจอกันนะครับปรากฏว่าลาติไม่เคยแพ้เลยนะครับชนะถึงห้าจากการเจอกันหกนัดด้วยด้วยด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นค่อนข้างจะดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับในแง่ของโจทย์คู่นี้นะครับก็คือทางฝั่งของลาติหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางฝั่งของลาตินั้นช่วงนี้ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะครับพวกเขาชนะมาห้าเกมรวดแล้วนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของ เจ เอ พี เอส ช่วงนี้ผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับนอกบ้านชนะเพียงแค่นัดเดียวจากห้านัดหลังสุดดังนั้นวันนี้น่าจะไม่รอดทางฝั่งของเจ้าถิ่นไปได้ครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ลาติครับคิดว่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะน่าจะยิงเยอะด้วยอีกต่างหากครับมาต่อกันที่คู่ของ ที พี เอส นะครับพบกับ อี เค เอ็น เอส ครับคู่นี้คิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สู้ชิงกันนะครับเพื่อที่จะ ชิงอาชิงจ่าฝูงนั่นเองนะครับเพราะว่าทั้งคู่มีคะแนนเท่ากันอยู่ณเวลานี้ครับทั้งฝั่งของ ที พี เอส นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ผลงานต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่สองเกมเท่านั้นเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลถ้วยพวกเขาก็เพิ่งจะพ่ายแพ้ต่อมาริฮามมานะครับสองประตูต่อโดยที่พวกเขาดวลจุดโทษพ่ายแพ้นะครับโดยที่เก้าสิบนาทีนั้นเสมอกันไปสองประตูต่อสองชนิดที่ว่าทั้งฝั่งของ ที พี เอส นั้นต้องมาตามตีเสมอนะครับในช่วงครึ่งครึ่งหลังนั่นเองนะครับเพราะว่าครึ่งแรกโดนนำไปก่อนสองสกอร์แล้วก็มายิงได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแต่สุดท้ายไม่สามารถพลิกสถานการณ์แล้วก็มาดวลจุดโทษก็พ่ายแพ้อ่าก็พ่ายแพ้ต่อมาริฮามไปนั่นเองนะครับ นะครับสำหรับทางฝั่งของ ที พี เอส ครับส่วนในเกมลีกนัดล่าสุดนะครับปูเพิ่งจะบุกไปชนะทางด้านของซาวปามานะครับสองประตูต่อหนึ่งโดยที่ทางฝั่งของ ที พี เอส ณเวลานี้ก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนด้วยกันครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนะครับทางฝั่งของ อีเคนัส ห้าเกมหลังสุดทุกรายการช่วงนี้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันครับแบ่งเป็นชนะสามเสมอหนึ่งเกมครับโดยที่เกมบอลถ้วยนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะทางด้านของฮอนกะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่งผลให้เข้ารอบต่อไปสำเร็จครับส่วนในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับจิปโปนะครับต้องบอกว่าพลาดสุดๆนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนิดที่ว่าพวกเขาต้องตามตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับโดยได้ประตูตีเสมอนะครับจากทางด้านของโอจาร่านะครับก็เลยทำให้พวกเขารอดพ้นต่อการพ่ายแพ้คาบ้านไปนะครับโดยที่อีเคนัสณเวลานี้ก็อยู่อันดับเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับสิบหกคะแนนเท่ากันนะครับแต่ประตูได้เสียน้อยกว่าสามคะแนนเท่านั้นเองครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งคู่สภาพความพร้อมค่อนข้างสมบูรณ์ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับถ้าเอาเกมอย่างเป็นทางการจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันมากๆนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีกอ่าหนึ่งครั้งนะครับต้องบอกว่าคู่นี้สูสีมากๆนะครับโจทย์คู่นี้คืออ่าทางฝั่งของ ที พี เอส เสมอเสียหายนะครับซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกไปคู่นี้ค่อนข้างสูสีแล้วก็มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ทางฝั่งของอีเคนัสครับคิดว่าบุกไปไม่แพ้ครับปิดท้ายกันที่เกมดิวิชั่นสามนะครับของลีกฟินแลนด์ครับไปกันที่คู่ของจีวัสทีล่านะครับพบกับแจสโปลี่ครับคิกออฟกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับจีวัสทีล่าห้าเกมหลังสุดในลีกช่วงนี้ผลงานก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับชนะถึงสามเกมด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมด้วยกันครับเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อทางด้านของ อี พี เอส นะครับหรือทางฝั่งของ เอส พูนั่นเองนะครับโดยที่บุกไปพ่ายแพ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับส่งผลให้ทางฝั่งของจีลาทางฝั่งของขออภัยครับทางฝั่งของจีลัสอาจีวัสทีล่านะครับณเวลานี้ก็อยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนเจ็ดนัดมีสิบคะแนนด้วยกันนะครับก็อยู่ที่โซนบนนั่นเองนะครับก็คืออยู่ในพื้นที่ของอ่าชิมอ่าแชมเปี้ยนชิพอ่าแชมเปี้ยนชิพลาวนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าณเวลานี้พวกเขาก็อยู่ในโซนข้างบนแล้วก็ยังคงรักษามาตรฐานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับแต่ถ้าว่าผู้มาเยือนนะครับต้องบอกว่าเหนือกว่า ค่อนข้างผลงานเหนือกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับทางฝั่งของเจอาแจสโพลีนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการชนะขามาอาชนะมา ห้า เกมรวดนะครับต้องบอกว่าผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับลงสนามในฟุตบอลถ้วยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ จี บี เค มานะครับสามประตูต่อสองนะครับโดยส่งผลให้พวกเขาเข้ารอบต่อไปโดยที่จะเจอกับคูอาคู พี เอส นั่นเองนะครับต้องบอกว่าเป็นผลงานยอดเยี่ยมนำไปก่อนสามสกอร์นะครับแต่ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้โดนตามตีตื้นมาสองลูกนะครับแล้วก็สามารถเก็บผลแข่งขันได้สำเร็จนะครับสำหรับทางฝั่งของแจสโปลีนะครับส่วนในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของทีมเพียยูไนเต็ดมานะครับสามประตูต่อสองต้องบอกว่าในช่วงเวลาระยะหลังเนี่ยทางฝั่งของแจสโปลีนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมแล้วก็การันตียิงได้ถึงสองประตูมาตลอดห้าเกมติดนั่นเองนะครับโดยที่พวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนนะครับมีสิบคะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขามีคะแนนเท่ากันกับทางฝั่งของจีวัสทีล่านั่นเองนะครับเพราะว่าณเวลานี้สิบคะแนนมีถึงสี่ทีมด้วยกันนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของกลางตารางที่กำลังลุ้นในโซนของอ่าแชมเปี้ยนชิพลาวนะครับแล้วก็โซนของการตกชั้นนั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันพอสมควรนั่นเองนะครับในแง่ของ head to head นะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งของจีวัสทีล่าที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะสองจากการเจอกันห้านัดหลังสุดโดยที่ทางฝั่งของแจสโปลีนั้นชนะได้นัดหนึ่งครับ โจทย์คู่นี้คือจีวัสทีล่านะครับเสมอเสียหายซึ่งต้องบอกว่าถ้าวัดจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมค่อนข้างสูสีมากๆนะครับทางฝั่งของจีวัสทีล่าแกร่งในบ้านมากๆนะครับแล้วก็ทางแล้วก็ทางฝั่งของจีวัสทีอาทางขอไปครับแจสโปลีระยะหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีแต่น่าจะไม่ใช่ในเกมวันนี้เชียร์ไปที่จีวัสทีล่าครับคิดว่าน่าจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับห้าตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบเลยนะครับก็มีเปสคาร่าครับมีวอลุนตาลีครับมีทางฝั่งของลาติครับมีอีเคนัสครับและก็จีวาสทีล่าครับอย่างไรก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ